สบายดีวัยรุ่น มาเบิ่งคู่ชิงชนะเลิศรายการ 64 ทีม ชิงเงินรางวัลรวมหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ เป็นการพบกันระหว่าง Anouson พบกับ Anuphong เนาะ มาเบิ่งกันเลยว่าทีมใดจะได้แชมป์ดิวิชั่นนี้ไปได้ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เป็นทางด้าน Anuphong เป็นฝ่ายเคลียร์บานก่อน บานอยู่ที่ปาติเน่ มาโกฟามาเทน เดยองไลกาด เดยองไลกาด ติดเนาะเนี่ย เกเรตเบล เวลงัดไปให้ฟานไดมงได้ บานอยู่ที่เดวิดเดเคอา เดเคอาเตะขึ้นไปมงบ่ได้เนาะบานอยู่ที่คดีอาว่าที่เตะสมัยขึ้น บานอยู่ทางกลางเนาะ ไอ้กุดิต กุดิต ยกไปให้เบลบ่ได้เทคมงสกัด บานอยู่ที่ เด เค อา เด เค อา เตะให้จุด จุดมงไว้ให้นิเชปาติเน่มาที่วีลาดักได้ บานอยู่ทางกลางเนาะตอนนี้ เดนิดออันนี้กุดิต ตัดได้ จุดเตะขึ้นไป นิเชปาติเน่มาที่บาฟามาเทน ฟานมาเทนจ่ายขึ้นหลังเนาะติดดักได้เดนิลอให้ที่กุลิตกุลิตดุดแล้วแต่ว่านี่แทงบอบอแทงเนาะได้เฉยแต่ว่านี่ดับนัดยิงบอเข่าเกือบเรียบร้อยเนาะติดก่อน ที่ว่ายังร่วมดีเนาะจังหวะนี้ บายที่มิเชลปาเตเน่วีเอลาดักได้ เน็ตเวท เรดเบล เน็ตเวท เน็ตเวทดับนัดยิงติดเซฟแต่ว่านี่ ดับนัดยิงไงเนาะที่ว่าเป็นลูกเก่งของ Anouson เลยแต่ว่ายังบ่สามารถได้ประตูได้จังหวะนี้ เอาเบิ่งกันเลย Anouson จะเป็น ฝ่ายเตะมุมเนาะ เปลี่ยนคนเตะมุมตอนนี้ เป็นทางด้านมิเชลปาตินี่เนาะเป็นคนเตะ มุมแต่ว่านี้ คนกันบ่ เปิดเข้าไปในประตูเรียบร้อยเป็นทางด้านฟานได้มงได้เนาะจังหวะนี้ เต็มหัวเลย ทางด้าน Anouson นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะ บานอยู่ที่รายการ รายการให้เดียงยกให้ทีมฟานมาตินมงให้เอ็มบัปเป้บ่ได้จังหวะนี้เนตเวท วีลายกให้เกรเดลเกรเดลมงขึ้นเนเวทเนเวทมาที่วีลา วีลาจังใดให้เนเวทขึ้น เนตเวท จังใดขึ้นอยู่จังหวะนี้ส่งให้ที่เกรเดลเกรเดลตกสมาบ่ได้จังหวะนี้รายการดักได้เดียง ฟานมาติน โจเดียว่า จุด เอ็มบัปเป้ไปที่ ฮามาเทนยิงติดจังหวะนี้ ตุลามเคลียร์ที่หมอไปเนาะจังหวะนี้ มง บานที่เดียงเดียงยกไปให้ฟานมาเทนมงบ่ได้ยังไงอยู่ รายการจุดเอ็มบัปเป้ ฮามาเทนธรรมทัศน์ยิงบ่ได้จังหวะนี้ติดเนาะ ธรรมทัศน์ยิงใส่ก้อยได้จังหวะนี้ถ้าแม่น บ่ถือคนนี่เป็นประตู เป็นบานเตะมุมของ Anuphong นะตอนนี้ Anuphong เหยียดได้มีสูตรบ่บ่มีสูตรเนาะเปิดเข้าไปเลย เปิดได้บ่ ได้เนาะแต่ว่าติดเซฟแต่ว่านี่ เป็นทางด้านจุดมองได้เนาะแต่ว่าติดเซฟ บานอยู่ที่เกิดเดียวบานสวนของ Anuphong นะแต่ว่านี่ติดล้อลุดเลยแต่ว่านี่เห็นไหม อ๋อเนี่ยในอะไรแต่ว่านี่จุดนิ่งๆแล้วก็สิบก็ไปค่อยๆเนาะ เป็นบานสวนจากลูกเตะมุมเนาะอันตรายหลาย อ่าตอนนี้ Anouson นำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์เนาะ เกเรเดลจ่ายคิลเลอร์ฟาดมาเดนนี่ล้อลุดเลยจังหวะนี้ ดิ เป็นดับเบิลทัชเนาะดับเบิลทัชสิบสิบข้ามหัว คิดว่าหยุดก่อนแต่ตะกี้นี่เบิ่งประทันบานไวโหด ตอนนี้ Anouson นำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้ที่จูดบิลลิงแฮม บิลลิงแฮมให้ที่ดักทางการไอ้เดียองขึ้น ประเทศนี้มาก็ประเด็นให้เอ็มบัปเป้ยิงได้บ่ได้แต่ว่านี่ออกหลังไปเนาะ เป็นบานต่างเตะของ Anouson เนาะเตะออกออกออกไปเองเนาะกินเลยเนาะ เตะขึ้นมา รายการมงได้ ประเด็นนี้วิลาเน็ตเวท เอ็ดเวทแทนที่วิลาเดเดลกลิด ยกให้เกรดเดล บ่ได้ถึกมงคืนใน เด เค อาร์ เนาะ เด เค อาร์ เปิดทีมกินไปให้ที่เอ็มบัปเป้มงได้ติดวิลา มิเชลปาตินี่ให้ที่จอร์ดี้อาบา จอร์ดี้อาบาให้แต่งได้ให้ที่เดลา คือแย่เนาะยังได้อยู่ ยังได้อยู่ Anouson ยังได้อยู่ ยกไปเกรดเดลเกรดเดล คือรักได้นะแต่ว่านี่บ้านอยู่ที่พามาเทนนาทีปาตินี่เห็นยังได้ให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แต่ในแต่ว่านี่แพ้ให้บอวิดวิเอลาดักได้ปาตินี่เน็ตเวิร์ดเบล เน็ตเวิร์ด เน็ตเวิร์ดไปแล้วเน็ตเวิร์ดไปแล้วให้ที่กลิปได้ป่ะตอนนี้ โอ้บ่ได้เนาะช้าเกินไปเนาะอาจจะได้ช้าหลายแต่ว่านี้แฮมแมนยิงเลยแต่ว่ามีสิทธิ์เข่าบ่ดัด บึดเลยจนเดียวๆเลยระหว่างกลิดกับตีอา เป็นบานมุมของ Anouson เนาะจังหวะนี้ Anouson จะมีสูตรว่าจังหวะนี้หรือว่าเปิดเขาเลย เออเปลี่ยนคนเนาะเปลี่ยนคนมาเปิดมุมเอา ตีนซ้ายของกิเดียบ้าเนาะมีสูตรบ่หรือเปิดเขาอีกแบบเก่า จะจังได้คิดยังคิดอยู่ตอนนี้เปิดเข้าไปแล้วอ้าวบ่เปิดเนาะเตะสั้นๆให้วีล่าวีล่าขึ้นกลิดมงติดมือดีอาเนาะจังหวะนี้ง่ายๆแม่นวะ มองไปจะชิดรูปอ่ะบอกว่านี่แหละ ไปที่จุดจุดแทงเงินยาวให้พามาเต้นบ่ได้คือผู้มีสื่อดักได้ที่เน็ตเวิร์ดเน็ตเวิร์ดมาที่เบล เบลเบลเบลเน็ตเวิร์ด เน็ตเวิร์ดเน็ตเวิร์ดคือเฟดียองจิ้มได้วิเอลาดักได้จังหวะนี้ ที่เน็ตเวิร์ดเน็ตเวิร์ดวิลา วิเอลาไอที่เจ้าดีอาบาเฟปะนึง หมุนกลับหลัง แต่นั้นนี่เปิดเข้าไปกุลิตมงบ่ได้แต่ว่านี้ จะเป็นนี่ปั่นโค้งบ่ได้อีกแล้วได้บ่ด้วยบ่ได้ติดเซฟมาจังหวะนี้ พอมีประตูเนาะ จบไปแล้วตั้งแรกเป็นทางด้าน Anouson นำไปอยู่ สองศูนย์ เนาะ เกือบแม่นได้ลูกที่สามแต่ว่ายังติดเซฟเนาะถือว่า ตั้งแรกนี่ Anouson ในฝ่ายคุมเกมเนาะเอาเบิ่งกันเลยตัวนี้แผนของ Anuphong เนาะเป็นทางด้าน สี่ สอง หนึ่ง สามหน้าสามเลย เดี๋ยวถือว่า โหดหลายไอดีนี่ ตอนนี้ยังค้างอยู่เนาะยังบ่มีภายได้กดเลย คือโดนแด่แต่ยังเบิ่งเซิงกันอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ได้ไปที่ห้อยเนาะมาเบิ่งกันเลยว่า ตั้งซอง Anuphong จะกลับมาได้หรือบ่บานนี้ทีวีล่ะ ดีเอล่าที่ฟานได้ ฟานได้ ยกให้ที่แกเรตเบลมองให้ เอาแล้วนี่ดักได้มีเสียไปนี่ให้เอ็มบัปเป้ฟานได้ดักได้ อาที่นี่แค่ให้เอ็มบัปเป้ได้บ่ได้ลุกแล้วแต่ว่านี่เห็นแต่ไหน กลับส่งให้ปานี่ขึ้น เปิดบอลได้ติด ตุลามดีเนเวตเดเวตมองให้เกรเบลบานสวนแต่ว่านี่ได้บ่ตึกสวนอะไรแต่ว่านี่เบลมาที่เนเวต เนตเวตเนตเวต เบล เบลกุลิต กุลิตให้มาที่นี่ ถึกดักได้ จุดนาทีเกรเบล อันที่คันโตนาคันโตนา ให้มาที่นี่ จังหวะนี้มีเป็นประตูบ่ มาที่นี่ปที่นี่เฮ็ดจังไดให้ที่รายการ รายการให้ถ้าที่นี่ขึ้น หมุนไปจังหวะนี้ รายการเดียง ถือตัดได้เจ็ดบานส่วนดีดีล่ะ เรียบเดียว ให้เนี่ยเด็ดบานไว้จังหวะนี้ได้ได้บ่ได้บ่จังหวะนี้ ดักได้บ่ถึกมงสกัดได้อ๋อกิริยองบอลมาดีนี่เตะทิมขึ้นไปมงตั้งให้รายการ ไอที่ปาตินี่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้แทงให้คันโตนาเรียบร้อยเป็นประตูเนาะเป็นทางด้าน Anuphong ยิงตีเติมขึ้นมาแล้วหนึ่งประตูต่อสองอ่ะ ตอนนี้นำมาแล้ว มาเบิ่งกันว่า Anuphong จะกลับมาได้หรือบ่หรือว่า Anouson จะยิงได้อีกบ่หรือว่าจะอะไรเนี่ย กุลิต ไอทีดีล่อ ดียองดักได้ อ่ายังดักได้อยู่กุลิตยังได้อยู่กุลิตไอทีเจอดีบ้าเจอดีเอาบ้า ยังวนอยู่ตัวนี้ เตะทิมขึ้นไปเข้ามือ ดี เค อาร์ เนาะแบบง่ายๆเลยเต็มไอ้ชิปอันบอกยิงโคตรกายเลย เดี๋ยวนี้ล่ะ อ้าวบานสวนเดล คันโตนา คันโตนาที่รายการ รายการคันโตนา เบล เบลให้ที่คันโตนาขึ้น คันโตนา เฮ็ดจังไดคันโตนากิ้วแต่คันโตนาคิ้วขนาด เดี๋ยวเดียวว่าบานสวนครับแล้วแต่ว่านี้ เฮ็ดจังไดต่อ แทงให้ดีลอบอได้ตุลามได้ได้บานอยู่ที่รายการ ถึกสวนขึ้นในวันนี้รายการยกมาให้คันปนาอันปนามอง ฟันได้ได้ได้เน็ตเวท ลูกคลิปเบลดิลล่อบอได้ฟันได้นอนปะเน่เอาแต่ยกขึ้นมา มองให้รายการรายการให้มาที่เกรดเดียวเดียวมาที่คันโดนาแทงให้คืนบ่ได้จังหวะนี้ดักได้อยู่ บานไวเกินเนาะพลาดกิสิบรัน ปฏินี้ยังติดอยู่กลางสนาม เดียว เบล เดียวยกให้เดียวขึ้น มองให้ติดมือปีเตอร์สมัยขึ้นเนาะ ปีเตอร์สมัยขึ้นเตะทิ้งไปกลางเดิน มองได้ ไล่อาดกลิดกลิดยกไปให้ดิดิล่อ ถือฟานได้เตะขึ้นให้ดิกาดิกาเตะขึ้นไปกลางเดิน บานนั้นอยู่ที่รายการ ปัจจุบันให้ที่เปาโลมาดินี่ เปาดินี่จ่ายให้เกียวเดียบ้าโอ้ไอ้เหี้ยจ่ายโคตรกากเลย ตอนนี้เวลายังเหลืออีกสิบปลายนาทีเนาะ ตอนนี้ยังแก้เกมเปลี่ยนแผนบ่บ่เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนแต่นักเตะ นะเบิ่งก็เลยว่า Anuphong จะกลับมาได้หรือบ่หรือว่า Anouson จะ ฟังได้บ่จังหวะนี้ เอาเบิ่งกันเลยตอนนี้ยัง เบิ่งแผนได้เนาะทั้งสองใส่แผน หน้าสามคือกันเลยแต่ว่าการยืนแตกต่างก็ได้หนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ตัดมาที่ เดินแล้วเนาะเพราะว่ามันโดนโทษสองคนบ่ค่อยจะเถื่อจะค่ายหยัง บ้านอยู่ที่ตุลาม ตุลามเอา อยู่ที่เฮอร์เนต ไลกาด เปเล่ เปเล่ลงมาแล้วเน็ตเวิร์ดแทงกันยาวให้เอโต้ลุดเลยตะวันนี้ เอโต้เอโต้เอโต้หมุนกว่าตะวันนี้เปิดบ่ หมุนขึ้นให้อะไรทิดบัดนี้ดักได้บานออก ขายมาเป็นบานย้อนของเอโต้ ของ Anouson เนาะ เอโต้เฮ็ดจังไดจังหวะนี้โมย้อนไปให้ไผถ้าเบิ่งเลยย้อนในที่ตุลาม ตุลามเปิดบ่ ถือเจเดียบ้าดักได้ บานที่เมคเคิลโอเว่นโอเว่นเฮ็ดจังไดเมคโอเว่นแลนไปแล้วตะวันนี้ทาโมเนาะหมุนทาโมอยู่ แทงให้เฮอร์เนตได้ พัฒนาปันโค้งเรียบร้อย Anuphong ตีเสมอได้แล้วเนาะเป็นทางด้านของคันโตนายิงก็ไปแล้วเป็นประตูที่สองของคันโตนาแล้วก็เป็นประตูที่สองของ Anuphong เนาะ ถือว่า กลับมาได้แล้วตอนนี้เนาะเบิ่งก็เลยว่าเกมเบียดเดียดแล้วตอนนี้สองสองแล้ว ตอนนี้จะ บานที่เจเดียบ้า เจเดียบ้าให้ยวนครับคืนเจเดียบ้าเปิดบ่ หมุนก่อน หมุนหมุนหมุนไปลัดมองเข้าไป มองว่าได้เน็ตเวท มองเกียร์มาที่รายการ เน็ตเวทได้เน็ตเวทให้ที่เอโต้คือเอโต้ปั้นเอาบ่ได้ติดนั่นเตะดีใส่ก้อย ไปที่เฮอร์เนตเตะขึ้นไปให้ มันคือเว้นที่ตัวได้เน็ตเวท ที่ตัวได้คือคือ อะไรอ่ะหากกันลิ้นสิติดกันเลย บาที่เอโต้ดัมนัดลูมินิเกดัมนัดยิงติดบล็อกติดแมทอัพจังหวะนี้เชียร์ที่ออกไป บานอยู่กลางเดินเนาะจบเวลาตอนนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันที่ต่อเวลาพิเศษเนาะว่าไผจะ ได้แชมป์เดือดหลายจังหวะนี้ ตั้งแรกนี่เป็นของ Anouson ตั้งสองเป็นของ Anuphong เนาะ เดี๋ยวตัดวิดีโอไปตอนแข่งเลยเนาะมันโดนทั่ว ตอนนี้เราก็ตัดมาตอนที่ลงสนามไปเนาะบานที่อากาศในที่เฮเนต นั่นคือโนเว่น ลากไปแล้วลากไป ลากไป เตะให้เจเดียบ้าถือตุลามดัดได้แทงเงินยาวให้เอโตเอโตไปแล้วแทงเงินยาวให้ลูมินิเก้ เตะเคี่ยวป้า ไปที่วีล่า โยฮันครับ มาที่เน็ตเวทเนตเวทให้โยฮันครับขึ้น โยฮันครับโยฮันครับถือตุลามดัดได้เกล็ดเบลแทงให้ ฮันโตนาเบลเบลให้คันโตนาได้บ่บ่ได้แต่ว่านี้เน็ตเวท วีเอล่า วีเอล่าแทงให้โยนทับถือเน็ตเวทตัดได้ เนตเวทเคลียร์ให้เธอนี่ ขึ้นเว้นแทงบอยติดจังหวะนี้ ฟันได้คันโตนาตอบส้น ดินกันสองคนเลยเนาะคันโตนากับโอเว่น คันโตนาเน็ตเวท เบล เบลยกไอทีคันโตนาได้ปะตัวนี้ เรียบอาบอเรียบเนาะขึ้นว่าเรียบ บานอยู่ที่ ปีเตอร์จะไม่ขึ้นเตะทิ้งขึ้นมายังมองได้อยู่เฮอร์เนต เบล เบลแทงให้เนเวทแทงให้คันโตนา คันโตนาจะได้ดีใส่ก้อยเรียบร้อย เป็นแฮตทริกของคันโตนาเนาะ โหดจับคันโตนาเนี่ย เมาคนเดียวสามประตูเนาะคลิกมาได้แล้วสามประตูต่อสอง เป็น ยากแล้ว Anouson ว่าจะกลับมาได้ว่าตอนนี้ถือว่า Anuphong นี่ นิ่งหลายเนาะ ถึงนำสองศูนย์กลับมาได้ ตอนนี้เปลี่ยนแผนเนาะเป็นแผนสี่สี่สอง Anuphong เปลี่ยนแผนแล้วเพราะว่าหับแล้วก็ นำเยอะตอนนี้เนาะ เปลี่ยนแผนแก้เกมกัน คันโตนา ไปจับทีมประมาณนี้เลย มาเห็นอะไรวะ คือว่าจะคือ แก้เกมกันด้นแหละ ปาตัวนี้ Anouson ใส่แผน สี่ในนั้นสี่เนาะ อัพแผนแก้กันแล้วตัวนี้ สี่หนึ่งสองสามคือเก่าแต่ว่าการจัดนักเตะแบบ แบบใหม่เนาะ คือด้านกดแท้เดียว ตอนนี้เราก็ตัดวิดีโอมาตอนที่อยู่สนามเนาะเรื่อยๆ ไอที่ลุมมินิเก้ ลุมมาที่ครับครับให้บอได้ถึงดักได้บาที่เบล เบลมาที่เน็ตเว็บ เน็ตเว็บหมุน บังอยู่ตอนนี้อ้าวบัดเวลาเนาะ บัดครึ่งแรกของต่อเวลาวิเศษนะเบิ่งเลยว่าตั้งซองจะมีประตูอีกบ่หรือว่า Anouson หรือว่า Anuphong เนาะจะตีเสมอหรือว่าจะออกพาลงอีกเป็นสี่สองเนาะเอาเบิ่งของมารุ่นกันเลย ตอนนี้ก็เริ่มตั้งที่สองของต่อเวลาพิเศษเนาะบันจีเอโต เอโตเฮ็ดจังใดจังหวะนี้เฮ็ดจังใด ถือบูสเกตดับได้บูสเกตให้เน็ตเวทเน็ตเวทบูสเกตขึ้นยกไอที่เบล วางที่เบล่า ได้อยู่เบลไม่อยู่แห้งให้เน็ตเวท ถือกระเดียบ้าดับได้เคลียร์ทีมขึ้นมา บางอยู่อยู่กลางสนามตอนนี้เออร์เนสฮันโตนา ให้เออร์เนสขึ้น เออร์เนสให้ที่ไลกาดไลกาดมาที่บูสเกต อยู่ที่เน็ตเวทไลกาด ไลกาดหมุนให้ที่เออร์เนส ฮันโตนา ฮันโตนาแทงให้เบลเดบุนฮัทบอลติดจังหวะนี้ฮับชวนทับไปจังหวะนี้ เบลเบเล่เบเล่แทงติด เอาลงไปนี่ บานนั่งได้อยู่เล็ดเบล เบลให้ไลกาดเบอร์เนส ฮันโตนายกให้ เบลได้บ่ตอนนี้ ลำนาเนาะจะเป็นต่อประตูที่สี่ ถือว่ายังโชคดีอยู่เนาะยังได้ลำนา บานอยู่ที่ปีเตอร์ใช่ไหมขึ้น เตะขึ้นไปกลางเดิน บานอยู่ที่ เรดเบล เบลยกไปให้คันตนาลุกเลยจังหวะนี้ ได้บ่ได้บ่ เรียบร้อยเป็นประตูที่สี่เนาะคันโตนาตึงจัดโคตรโกงเลย ยกแต่ว่านี่ลุด เป็นทางด้าน Anuphong ปิดเกมมาเนาะสี่สองเวลาสิบเอ็ดแล้วคือสินำบ่ทันแหละเหลือประมาณสองนาที เกือบหลับแต่กลับมาได้คันโตนาถือว่าแบกได้เนาะเกมนี้ บานที่เฮอร์เนสดูมินิเกะ ยังติดฟันได้มันได้มาที่เฮอร์เนส เบิดเวลา Anuphong เป็นแชมป์เนาะเกือบหลับแต่กลับมาได้เป็นทางด้านคันโตนา เอ็ม วี พี